สวัสดีค่ะ มาหม่ำข้าวเที่ยงกันเถอะ
<laughs> ทุกคนใครอยู่หอบ้างเหรอคะไม่รู้เหมือนกันลงมาก็ไม่เจอใคร วันนี้ส่วนใหญ่เด็กกลับบ้านกันค่ะ จี้กับวีน่าจะอยู่วีอยู่แน่ๆจี้ไม่แน่ใจวีกว่ามันจะลงมานอนดึกมากวีจี้เป้อย่างเงี้ยต้องนอนเช้าใช่ค่ะเมื่อคืนคือคนไม่ครบพวกนางพยายามลากพี่เล่นประมาณ2-3รอบ แล้วก็อยู่อะไรแบบนี้ ไม่ค่อยพี่เล่นเกมจริงไม่ค่อยได้แล้วพี่ชอบเล่นเกมแบบเล่นคนเดียวอะ RPG ค่อยๆคิดได้ อันนั้นพี่คิดไม่ทัน บางทีแบบไปไม่ทันด้วย ไม่ใช่เรียกป้ายาเขาเรียกว่าบังคับเล่น โดนมองแรงมา 2-3 วันแล้วเชิญไหนๆก็อยู่ตรงนี้เล่นเดี๋ยวนี้ ไปบอร์ดเกมมาเล่นดิสนุกนะ ชอบนั่งดูโกหกไม่เนียนเป็นคนที่ถ้าเป็นอะไรคือออร่ามันจะออกมาทันที แล้วทุกคนก็จะจับได้อย่างรวดเร็วผักขมเป็นคนที่เล่นบอร์ดเกมเงียบตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่นางพูดไปว่านางจะได้ แม้ว่าจะเป็นตัวดีตัวร้ายตัวอะไรก็ตามผักขมจะเริ่มเงียบตลอดซึ่งแบบผัก เธอจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะแต่ถามว่าเงียบไหมมันก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นล่าสุดค่ะล่าสุดงาน Grab ก็คือมันจะมีจังหวะ MC ใช่ไหมแล้วก็แบบเอ้ยจำ MC กันยังปานหันมากังวลอะไร แล้วก็ผายมือไปทางฉัน แล้วก็ผักไอ้ผักมันพูดอย่างว่าตั้งแต่มันเข้ารายการมา2 ชั่วโมงอะมันพูดอย่างว่าแล้วคือเหมือนกับตอนออกไปพักเบรกพี่ก็ถามผักเธอพูดยังจะพูดไหม อืม โอเคแล้วแต่เธอแล้วกันเอาที่น้องผักสบายใจ